ผ่านมา สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับสำหรับการย้ายทีมที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของเรอัลมาดริดเมื่อลูก้าโมดริชนะครับจรดปากกาเซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่ของเรอัลมาดริดจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบสอง ด้วยฟอร์มระดับ masterpiece ที่สะกิดใจราชาชุดขาวมาตลอดในช่วงนั้นว่าแข้งโครแอตคนนี้นั้นมีศักยภาพมากพอที่จะประสบความสำเร็จในรูปแบบแชมป์แทนที่จะอยู่สเปอร์แบบไม่มีอะไรให้ลุ้นพอดคุ้นๆนะครับว่าไหมอีกทั้งยังพาโครเอเชียเติบใหญ่ทะลุเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูโรได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีในทัวร์นาเมนต์ที่ออสเตรียและสวิตเป็นเจ้าภาพในปี สองพันแปด ก่อนที่จะเป็นกุญแจสำคัญช่วยยอดทีมจากลอนดอนก้าวสู่เวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ทัวร์นาเมนต์นั้นถูกเปลี่ยนชื่อมาจากยูโรเปียนคัพโดยหนล่าสุดที่พวกเขาได้เล่นต้องย้อนไปไกลถึงซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นู่นเลยในวันที่ลูก้าโมดริชกำลัง peak ๆตอนอายุ ยี่สิบหก ปีดานิเอลเลวีต่อสู้เต็มที่และแข็งขืนเพื่อรั้งเขาเอาไว้ท่ามกลางความสนใจของทีมร่วมเมืองอย่างเชลซีหลักๆก็เพื่อพยายามผลักดันให้จอมทัพเบอร์หนึ่งของทีมนั้นย้ายออกนอกประเทศในราคา สามสิบ ล้านปอนด์และเป็นเรอัลมาดริดที่แสดงความสนใจห้องเครื่องชาวโครแอตอย่างเปิดเผยซึ่งโชเซ่ มูรินโญ่ก็ชื่นชอบโมดริชเป็นทุนเดิมอยู่แล้วผมผลักดันให้เรอัลมาดริดเซ็นสัญญากับโมดริชเพราะว่าเขานั้นมีทุกอย่างที่ผมต้องการสำหรับทีมของผมเทคนิควิสัยทัศน์และการอ่านเกมที่ดีคุณภาพในการตัดสินใจเล่นบอลยาวบอลสั้นได้ทำประตูได้ดี pressing เป็นความฉลาดในการวางตำแหน่งและจริงจังมุ่งมั่นนั่นคือคุณภาพที่เราควรนำเขามาที่มาดริดในตอนนั้นโชเซ่ มูรินโญ่เพิ่งพาเรอัลมาดริดพังงาดด้วยการคว้าแชมป์ลาลิก้ามาครองได้ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ด้วยการเก็บไป หนึ่งร้อย แต้มยิงไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตูมากที่สุดเป็นประวัติการณ์และมีส่วนไม่มากก็น้อยนะครับที่ทำให้เป๊ป กัวร์ดิโอลาบอกลาบาร์เซโลนาไปหลังจบฤดูกาลเพื่อหลีกทางให้กับติโต้ บิลาโนบาผู้ล่วงลับก้าวขึ้นมาสืบทอดตำนานต่อไปช่วงเวลาของน้ำมูที่มาดริดนั้นมีส่วนต่อทีมชาติสเปนเช่นเดียวกันนะครับเมื่อมีแข้งมาดริดถึง ห้า คนที่พาทัพกระทิงดูเถลิงแชมป์ยูโร สองพันสิบสอง โดยมีอีเคกาซิยาส ราอูอัลบิโอ เซร์คิโอ รามอส อัลบาโร อัลเบรัว และซาบี อลอนโซ นั้นทำให้มาดริดนั้นมีนักเตะจำนวนมากที่เป็นระดับแชมเปี้ยนในตอนนั้นในซีซั่นใหม่ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ไม่มีนักเตะคนสำคัญถูกปล่อยไปจากมาดริดนะครับในขณะที่โมดริชย้ายมาพร้อมๆกับไมเคิลเอสเซียงและเดียโก้โลเปสเป็นช่วงเดียวกันกับที่อัลบาโรโมราตาและนาโชเฟร์นันเดสก้าวขึ้นมาจากลาฟาบริกาสู่ทีมชุดใหญ่แต่อะไรคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญให้ลูก้าโมดริชกลายสภาพจากนักเตะยอดแย่ในลาลิก้าสู่ตำนาน สามสิบสาม แชมป์ในเส้นทาง สิบเอ็ด ปีที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวคลิปนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กซ์จะพาทุกคนไปย้อนอดีตกันนะครับ ฤดูกาลของมูรินโญ่ โมดริชถูกเซ็นเข้ามาในช่วงสเปนิชซูเปอร์คัพกับบาร์เซโลนาพอดีพอดีและได้ลงเล่นนัดแรกที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวมีส่วนช่วยให้ทีมนั้นเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่งรวมผล สอง เกม สี่ต่อสี่ คว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่คว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลแรกแต่มันจะกลายเป็นถ้วยเดียวที่ราชันชุดขาวได้ชูไปตลอดซีซั่นนั้นเพราะเรื่องราวที่ตามมาจะถูกเรียกขานว่าฤดูกาลของมูรินโญ่มันตามมาด้วยความอึดอัดน่าหงุดหงิดทีมเต็มไปด้วยความขัดแย้งมาส่งผลไปยังฟอร์มการเล่นในสนามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กล่าวได้ว่านี่คือฝันร้ายสำหรับสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียดและกระอักกระอ่วนมากๆนะครับสำหรับนักเตะใหม่ที่เพิ่งเซ็นสัญญามาร่วมทีมซึ่งช่วงออกสตาร์ทลาลิก้าทีมของน้าหมูเก็บได้เพียงแค่สี่แต้มจากสี่เกมแรกขณะที่บาร์เซโลนาของติโต้ดูเหมือนจะไม่ได้ต่างไปจากตอนที่เป๊ปคุมทีมเพราะพวกเขาโชว์ฟอร์มได้สุดยอดเอามากๆนะครับสิบเก้าเกมแรกในลีกพวกเขาชนะไปถึงสิบแปดเกมสะดุดเสมอกับเรอัลมาดริดเพียงแค่นัดเดียวที่คัมป์นูด้วยสกอร์สองต่อส อง ตัดกลับมาเร็วที่มาดริดนะครับโมดริชแทบไม่มีส่วนอะไรมากนะกับการเปิดฤดูกาลที่แสนสาหัสเขาเซ็นสัญญามาร่วมทีมหลังจากที่มาดริดนั้นไปเสมอกับบาเลนเซียและแพ้ให้กับเกตาเฟ่ด้วยการออกสตาร์ทตัวจริงในเกมที่ชนะเกมลีกนัดแรกของฤดูกาลต่อกรานาดาสามต่อศูนย์และได้ลงเล่นครึ่งเดียวในเกมที่แพ้เซบีย่าศูนย์ต่อหนึ่งในเกมถัดมาโดยกว่าที่โมดริชจะปรับตัวเข้ากับทีมได้ก็ช่วงที่มาดริดนั้นกลับเข้าสู่วงโคจรได้นะครับในช่วงไร้พ่ายสิบหกนัดสุดท้ายที่คว้าชัยชนะไปถึงสิบสามเกมเก็บได้มากถึงสี่สิบสองจากสี่สิบแปดแต้มเต็มโดยในเกมเหล่านั้นคือนัดที่ชนะบาร์เซโลนาสองต่อหนึ่งโดยที่โมดริชได้ลงเล่นเต็มเกมในช่วงเวลานั้นเขามักจะได้ลงเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่มูรินโญ่ชื่นชอบแต่เขามักจะล้มเหลวในการทำประตูอยู่เสมอซึ่งเป็นสิ่งที่มูรินโญ่ค่อนข้างคาดหวังจากตัวเขาเป็นอย่างมากที่เห็นได้จากเมซุตโอซิลที่ยิงไปเจ็ดประตูและทำมากถึงยี่สิบแปดแอสซิสต์ในฤดูกาลก่อนหน้านั้น การเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดในลาลิก้าในขณะที่ฤดูกาลแรกดำเนินไปถึงช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับโมดริชยิงเพียงแค่ประตูเดียวและทำได้หนึ่งแอสซิสต์และพบว่าตัวเองเริ่มตกเป็นสำรองบ่อยขึ้นของมูรินโญ่ที่ตอนนั้นมาดริดนั้นมีแต้มตามหลังบาร์เซโลนาถึงสิบแปดคะแนนมันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเมื่อถึงจุดนั้นนะครับมาก้าสื่อดังประจำกรุงมาดริดก็ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นในหัวข้อการเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดในฤดูกาลซึ่งโมดริชมาแรงอยู่ในอันดับต้นๆแซงหน้าอเล็กซงของบาร์ซ่าอยู่นิดหน่อยที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยโมดริชเองก็ตอบคำถามเรื่องนี้กับสื่อในบ้านเกิดที่โครเอเชียว่านี่คือเรอัลมาดริดผมเข้าใจว่ามันมีความกดดันอย่างมากสำหรับนักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เพราะพวกเขาคาดหวังความสำเร็จผมไม่ได้คิดจะแก้ตัวผมไม่ใช่คนแบบนั้นแต่มันค่อนข้างท้าทายในการปรับตัวให้เข้ากับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดผมได้ค้นพบช่วงเวลาที่ดีบ้างแล้วแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่ในทุกๆเกมแต่ผมเชื่อว่าผมสามารถพิสูจน์ได้ว่าผมจะนำคุณภาพมามอบให้ในอนาคตแน่นอนว่าหลังจากนั้นนะครับโมดริชก็เริ่มเข้ารูปเข้ารอยและเขากลายเป็นคนสำคัญตลอดหลายปีที่มาดริดเขากดแชมป์ไปมากมายและนำพาตัวเองก้าวไปสู่ประวัติศาสตร์โดยเจ้าของรางวัลบอลลงดอร์ในวัย สามสิบสาม ปีซึ่งสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆก็คือการค้นพบว่าโมดริชนั้นไม่เคยเป็นแข้งหมายเลขสิบเฉกเช่นเดียวกับโอซิลเขาคือนักเตะในแบบเดียวกันกับที่คุณนั้นสามารถเอาเขาไปเปรียบเทียบกับซาบีและอิเนสตาซึ่งมันเกิดขึ้นในเกมรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ในปี สองพันสิบสาม นะครับและมันยังเป็นเกมที่มูรินโญ่จับโมดริชไปเล่นเป็นเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบเช่นเคยแต่นั่นคือหายนะนะครับเพราะกองกลางของมาดริดสู้พลัง press ของลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้เลยก็จะโดนขยโยกไปในเกมแรก สี่ต่อหนึ่ง จากปลายสตั๊ดของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่กดไปสี่ลูกในเกมนั้นจนกระทั่งในเกมเลกที่สองที่เบอร์นาบิวนะครับมูรินโญ่ปรับแท็กติกโดยส่งโมดริชลงไปเล่นลึกร่วมกับซาบีอลอนโซและจุดนั้นเองนะครับที่ทำให้โมดริชสามารถคุมแดนกลางได้อยู่หมัดเขาจ่ายบอลสำเร็จถึง เจ็ดสิบ ครั้งมากกว่า สอง เท่าที่ทำได้ในเลกแรกและมากกว่าผู้เล่นคนใดๆในสนามโดยถึงแม้พวกเขาจะตามดอร์ทมุนด์ไม่ทันหลังชนะไปเพียงแค่ สองต่อศูนย์ แต่นั่นจะเปลี่ยนชีวิตของโมดริชไปตลอดกาลเมื่อเริ่มสู่ฤดูกาลใหม่คาร์โล อันเชลอตติเข้ามากุมบังเหียนปล่อยโอซิลและกาก้าออกไปหนึ่งปีจากนั้นเขาก็นำพาโทนี่โครสเข้ามาพร้อมๆกับที่คาเซมิโร่เริ่มฉายแววโดดเด่นมาดริดเปลี่ยนจาก สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็น สี่ สาม สาม ซึ่งเป็นระบบที่โมดริชสามารถช่วยให้ทีมครองเกมได้เบ็ดเสร็จ สิ่งที่คนอื่นพูดถึงเขา อีกอร์ สตีแม็กอดีตกุนซือทีมชาติโครเอเชียเคยกล่าวกับมาก้าในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสาม ถึงโมดริชไว้ว่าเขารู้ดีว่าโมดริชจะมีปัญหาในการปรับตัวให้เข้ากับเรอัลมาดริดเพราะมันช่วงเวลาที่เขานั้นไม่ได้มีเกมปรีซีซั่นซึ่งจนกว่าโมดริชจะฟิตเต็มที่ก็เข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสาม หรือผ่านครึ่งฤดูกาลกับมาดริดมาแล้วแต่ถึงอย่างนั้นสตีแม็กก็ยังเชื่อมั่นในตัวเขาเช่นเดียวกับโชเซ่ มูรินโญ่ที่บอกว่านับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้โมดริชปรับตัวเข้ากับชีวิตที่เรอัลมาดริดได้อย่างยอดเยี่ยมและนิ่งสงบแม้จะมีความคาดหวังที่สร้างแรงกดดันมาในแต่ละวันโมดริชเป็นคนที่จัดการ balance ชีวิตได้ดีและมั่นใจในตัวเองโดยเข้าใจในวัตถุประสงค์ของสโมสรอย่างแท้จริงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ลำบากในฤดูกาลกับมูรินโญ่แต่โมดริชก็ให้เครดิตกับกุนซือชาวโปรตุเกสเป็นอย่างมากมีแต่ด้านดีๆเท่านั้นนะครับที่ผมจะพูดถึงมูรินโญ่เขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่เคยได้ทำงานกับเขาเขาสอนให้ผมเล่นได้อย่างดุดันมากขึ้นเขาพยายามจะดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากตัวผู้เล่นอยู่เสมอถ้าคุณให้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะขอจากคุณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หากคุณไม่เล่นอย่างเต็มความสามารถจะมีคนที่เข้ามาแทนที่คุณได้เสมอแม้มูรินโญ่จะมีแต่เรื่องแง่ร้ายที่ถูกพูดถึงในฤดูกาลสุดท้ายกับมาดริดนะครับไม่ว่าจะเรื่อง drop กาซิยาสและมีปัญหากับแข้งซีเนียร์อย่างเซร์คิโอ รามอสและคริสเตียโน่ โรนัลโดแถมยังพาทีมไร้ถ้วยพร้อมกลับไปรับงานกับเชลซีทิ้งไฟโหมกระหน่ำไว้ที่เบอร์นาเบลแต่เขาก็ยังคงชมโมดริชไม่ขาดปากชายผู้ที่อดทนกับฤดูกาลอันเลวร้ายของเขาเต็มๆหนึ่งซีซั่นและเป็นคนที่เขาพยายามดึงไปเล่นด้วยกันที่เดอะบริดจ์แต่ก็ไม่สำเร็จเมื่อใครบางคนสร้างประวัติศาสตร์จากสิ่งที่พวกเขาทำพวกเขาจะอมตะนิรันดร์กาลและการคว้าบัลลงดอร์ของโมดริชไม่มีใครเทียบได้จริงๆวันนี้ลูก้าคือคนที่ได้รับการเคารพเป็นอย่างมากในลาลิกาสเปนผมแฮปปี้มากและมีความสุขทุกครั้งที่นึกย้อนไปว่าผมเป็นคนคว้าตัวเขาไปเล่นที่มาดริดเส้นทางตลอด สิบสอง ฤดูกาลของลูก้า โมดริชมีแต่ถ้วยแชมป์ที่เข้ามาประดับตู้โชว์แน่นอนว่าแข้งมาดริดในทุกๆรุ่นนะครับมีส่วนสำคัญหมดต่อความสำเร็จเหล่านี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าโมดริชนั้นเปรียบเสมือนเสาหลักที่พร้อมพานักเตะราชันทุกคนไปถึงฝั่งฝันและได้ยังเป็นแบบนี้ไปได้อีกสัก หนึ่งถึงสอง ปีก่อนที่ชายเจ้าของสถิติ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เกมกับมาดริดจะบอกลาทีมที่เขารักไปตลอดกาลและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax